ครับผมคุณแมรี่เอิญ คุณได้ยินแมรี่เรียกไหมลูกครับผม ไล่ไก่แล้ว <laughs> ไล่เจ้าไก่อูแล้วหุ่น เจ้าอูแล้วเอา น้ำไก่อูเลย นี่เห็นบ่เจ้าเห็นบ่เอาแลนไปเปิ้ง
สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องพังหางดีนะคะ เบิ่งเจ้ามิ่ง คุณ กวดดินเหล่นเอา โอ้ สู้เลยวะ <laughs> โอ้ย อื้อ อื้อ โอ้ย คือมวนแต่น้อผมมวนครับ ผมมวนหลายครับเดี๋ยวเบิ่งเพิ่น คุณ <laughs> เอาบนบนลูกบนมิ่ง มิ่งบนมิ่งเอาบนสูงลูกบนสูงสูง บนสูงลูกบนสูงคุณคุณ ชัยโยชัยโยผมเก่งแล้วครับผมเก่งแล้ว โอ้ <laughs> บ่ยั่งดอก หน้าตานี่เบิ่งแน่ อาบน้ำให้เดี๋ยวนี้ก็ใส่เดี๋ยวนี้ละดิน คุณ ขุดหาหยังวะโอ้โหทองคำอยู่หันตีพุ่นอ่ะอาบนอาบนสูงบนสูงลูกบนสูง บนสูงพุ่นพุ่น ใช่โย โอ้บนสูงเก่งลูกเก่ง จำลูกจำ นั่นนั่นเฮ็ดหยังวะ โอ้ย่อโตลงพุ่น แล้วเพิ่นพุ่นแล้วพุ่น พุ่นแล้ว พุ่น พุ่น นั่นเป้าหมายคือ สิไล่แล้วได้เจ้าไก่เอ้ยพุ่นเห็นบ่หูพึ่งแล้ว <laughs> กลับขึ้นแล้ว ที่เก่าเวลาเดิมครับผมโอ้โห โชว์ครับโชว์ <laughs> เอา <laughs> เฮ้ย โอ้ย พุ่นพุ่น นั่นนั่น นั่น ตื่นเลยป่ะ บุญคล้องเด้อบุญคล้อง เห็นบ่บุญคล้องบ่นั่น ย่านบ่เฮ้ย หูพึ่งเลยว่ะอึอึ อึ แอะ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  <laughs> โอ้ได้ยินเสียงเขากำลาบ หูพึ่งเลยย่านหลายแลนเลย พุ่น ย่านบ่บุญคล้องเห็นบ่พุ่นเห็นบ่ห้องอูใส่ นั่นนั่นนั่น นั่น มิง มิง ออกมาเลย ไอ้ยา นั่น เห็นไล่ไก่เห็นไก่ <laughs> ส้มสวนส้มสวนแล้ว โอ้ยเสียงหยังวะกวักกากกวักกากเกิน เฮ้ยได้ยินเสียงหยังครับ เสียงเป็ดเสียงเป็ดครับเสียงเป็ดครับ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  ทางพุ่นทางพุ่น ยานไอคล้องยานไอคล้อง ไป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  กวัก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 เสียงอะไรวะ <laughs> เห็นไหมเห็นไหม นี่อย่าไป ดูดู นั่น กินยังครับกินน้ำ น้ำฝนบักยางดิปื้อ โอ้ ธรรมชาติ พูดไปหาแม่แม่หางดีไป ไปหาแม่หางดีเนาะไปไปถูกไป ไป ไอ้ยา โอ้ย ไปไปไปคุณไปไปไปหาแม่ไปหาแม่ ไปหาแม่ โอ้ย ตัวดื้อเบิ่งเพิ่นหูพึ่ง อู้ยังสิหันมาหาเฮาอีกอยู่ แมวว้าว อุ้ย <laughs> กวักกวักกวัก ไปลูกไปหาแม่หาแม่ไป ไปคุณไปไปคุณหาแม่เด้อไป ไปไป เร็ว อู้ ไปไปเห็นบอกกุกลักได้นี่ อื้อ กุกลัก ไปเฮ็ดหยังครับฮะ ไปเฮ็ดหยังกุกลัก ว้าย อื้อ อุ้ย โอ้ย อีหยังล่ะ หืม อะ อีหยังค่ะ มันหาว <laughs> โอ้ หาวหาวผมหาวครับ ครับผมพูดแมรี่เอิญ พูดได้ยินแม่ลีเรียกไหมลูกครับผม <laughs> ไล่ไก่แล้ว <laughs> ไล่เจ้าไก่อูแล้วหุ่น เจ้าอูแล้วเอา น้ำไก่อูเลย นี่เห็นบอเจ้าเห็นบอเอาแลนไปเพิ่ง <laughs> นี่ หุ่นแลนน้ำกลนพ่อใหญ่พริกเลยวะย่านบอ เห็นบอ ดมกินแล้วดมดมดม ดมหาแล้วไปทางใดวะไปยืนเศร้าอยู่ใส่เนาะ แค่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  หาวยังไงหาวคักเถอะลูก ไปบ่ไปบ่ไปเอากัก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  เฮ้ยเฮ้ย เอ๊ะ แม่มัน ไปไปลูกไป ไปเข้าคอกไปมิ่งเข้าคอกแล้วลูกไป อุ้ยอุ้ยอุ้ยไปเข้าคอกเข้าคอกลูกเข้าคอกเร็วเร็ว เข้าคอกไปไปไป อุ้ย ไอ้ยะ คือมึนแท้นอ คุณ ไปละ ชัยโย เอาไปโลด ไปโลดขันเบ้าดื้อ เบาบ่ฟังความนะเอาไปเบิ้ง อุ้ย อีพ่ออีแม่เอ้ยเบิ่งเด้อพุ่น พุ่นปาดกินแล้ว หูดหญ้ากินแล้วไปใส่ลูก อุ้ยอุ้ยโอโชอาชโยอาชโยอาชโย อาเล่นมวนครับเล่นมวน เอ้ย ให้ผมเขาคอกกระซ้ำผม บ่ได้ย่างเล่นเนาะ ย่างเล่นอ้อมคอก อุ้ย ไอ้ยา เฮ้ย เฮ้ยตกใจหมดเลย พี่เดือนเนาะพี่เดือน โอ้ พี่เดือนเห็ดหยังเนาะพี่เดือนเนาะ ไปไปมิ่งไปหาแม่ไป หาแม่ แม่หางดีเด้อไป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  ไปลูกไป ก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ ให้พังหางดี แล้วก็พายน้อยมิ่งมงคลของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ